ก็นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม อาร์ วี นะครับ เราเลือกเพนมานะ มาเอาบัฟฟ้าก่อนเลย คือผมไม่รู้ว่าการเดินเกมของแต่ละคนเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ผู้เล่นสายฟาร์มเนี่ย แต่ผมจะเลือกที่ buff ฟ้าเป็นอันดับแรกก่อน แล้วก็ช่วยเลนกลางก่อนที่จะลงไปเอา buff แดง สุดท้ายก็ ลงไปช่วย เอ่อ off นะครับ ประมาณนั้น เอ้ย off ใช่ไหม ไม่สิ อ๋อ เราลงไปช่วย carry ครับ เออ พูดผิด ไม่พูดผิดหรอก บางเกมมันก็ off อยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งมันก็สับสนนะ มันก็ทำให้ผมสับสนนะบางทีอะโดน โดน โดน อืม ว่าแต่ฝั่งตรงข้ามใครฟาร์มอะ โอ้ กิลก็อต จะไหวไหมวะ กิลก็อตนี่ ตัวลำป้อมเลย ก็ถ้าผมเล่นขัดใจคนดูก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ เล่น เล่นเอาความสนุกนะครับ บันเทิงไป เพราะผมไม่ได้เล่นหมดแรง ถ้าหมดแรงก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ปึ๊บ แน่ได้แล้ว เฮ้ย อเล็กเตอร์ อเล็กเตอร์เวลสาม เอ้ย เวล เออ เวลสามอยู่ ตายซะ ไปแล้ว โห เกือบไม่รอดนะครับ ก็ถ้ามีกระตุกก็ขออภัยด้วยนะ เอ๊ะ อ๋อ ออกรองเท้ากัน damage นี่หว่า เอ้ย ไอริมาไง มึงมาไงเนี่ย เฮ้ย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  เพื่อนกูโดนลุม ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย กิวก๊อตมา อย่า มึงเป็นไรเหรอ เป็นไร เป็นไร ไป โอ้โห แม่หนีไปแล้ว อะไร เอาเอาเอา เอาคีปก่อน เฮ้ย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 ใจเย็นนะ กิวก๊อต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  ทำไรเหรอ ทำไรเหรอครับกิวก๊อตเอ้ยเอาป้อมเลย เชี่ย เอาไม่ได้นี่หว่าท้อ โอ้โหยังโหดอ่ะ เพื่อนผมโคตรโหดเอ้ยป้อมกลาง นี่เป็นไง เอาวันติมาเพื่อคีคีปยังโหดอ่ะ อีกสิบนาทีนะครับ ตีป้อมเข้านะ เอาเลยก็ได้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ฮะ โอ้กิวก๊อตกิวก๊อต ทำไมมึงทำไรโอ้ยบีบแต่ what the fuck บีบแต่ ยังโหด เย้ย ไอ้นี่มา เป็นไรล่ะ เอ้ย โอ้โหตาย กดไม่ทันนะครับ โอ้โหเสียดายมาก เมื่อกี้กดทัน ได้แน่สองคิวโอ้กดไม่ทัน เอาตายซะ เพนแพทนี้ผมว่า มันเอาไว้ต้นเกมนะครับ รู้สึกว่าเลทเกมนี่จะไม่ไหวแน่ๆนะครับ แต่ว่าตัวฝั่งเขามันก็ไม่มีตัวไหนสู้เพนได้อยู่แล้วนะเอาจริง บางหมดเลยอะ ไอลงไอลิเนี่ย มันก็ไม่ค่อยบางนะไอลิแต่ว่า มันแล้วแต่คนเนาะ ว่าเขาเล่นเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย เปลี่ยนร่างยัง เอ้าข้างล่าง เอ้ยอะไรวะรอก่อนรอก่อนอย่าพึ่งเพื่อน ถอยก่อนถอยก่อนลาวิวอย่าพึ่ง โอ้ยอะไรวะเนี่ย สลิมมึงตาย สลิมไม่รอด ลาดรอลาดอย่างเดียวละ นี่ damage กิวก๊อตเหรอเนี่ย ขี้กากจัดอะ มึงตาย นี่ตายปะ ยังเหลี่ยม สลิมสลิมสลิมไปไหนไอ้ตายตายตายอเล็กเตอร์มึงตาย เออไม่ไม่เป็นไรไม่ได้คิวอย่างนั้นก็ได้ อ่า buff นะครับ เออเอาเลยแล้วกัน โอ้โหอยู่ โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ ไปช่วยเลนกลางก่อนโอ้โหไอริกกูเอาจัด นี่ตาย โอ้โห แม่งมี flicker ก็ต้องขออภัยกับเสียงไมค์ที่มันแปลกๆนะครับ คือผมใช้ไมค์หูฟังนะ โอ้ย ไมค์ ไมค์ขยับครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค ไมค์กลับมาที่เดิมแล้ว อ่าฮะ กิวก๊อต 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 ป้อมกู มึง ตาย ตาย นี่ โอ้โห บังอาจมาเอาป้อม เจอกัน เจอกัน เจอกันได้ ขอเอา ดาร์กเลยแล้วกัน เอ้ย ปึ๊บ เรียบร้อย ดูทรง ผมน่าจะจบบนได้นะ บนนี่ไม่ค่อยมีคนมาดูเลยอะ เออ ทำไมมันหายอะ หายออกจากแมปไว้ เรียบร้อยไม่เป็นไร อย่างน้อยได้ป้อม อย่างน้อยเราก็ได้ป้อมนะครับ เออ ไม่ได้เสียดายอะไรมาก หนึ่งคิวแลกหนึ่งป้อมนะครับ ประมาณนั้น ผมคิดว่า เลทเกมผมน่าจะสู้ไอริไม่ได้นะ เออ ผมน่าจะสู้มันไม่ได้แล้วนะ เลทเกม คงสู้ไม่ไหวละ โห ยังนัว เอาเลยเพื่อน เอาเลย เข้าเลย โดน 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 โดนเต็มเต็ม เอาดักกันไปเอาดัก อ้าว โอ้โห โดนเก็บ มันจะจับคอปะ เฮ้ย โดน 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 อืม โดน เดี๋ยว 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 ไปสลีป สลีป อุ้ย ถอยเลยทีเดียว อือหือ โอ้โห อ้าว โห ตายสี่เลยเหรอ เอาป้อมเลย เพื่อน ป้อมเลย ไป ป้อม ฝั่งนี้ โอ้โห อื้อหือ โคตรแรง ยุ้ยอย่างแรง ไปแล้วครับ เอเลน เออาเลน เอเลนอะไรล่ะ โอ้โห โดนไล่ โดนไล่ เฮ้ย โอ้โห รอด้วย กำลังไป เอ้ย เฮ้ย เรียบร้อย ตายไหม ตายไหม อี ไม่ทัน เอ้ย โอ้โห โคตรแรง เอ้ย เคลียร์คลิปฝั่งนี้ก่อน เคลียร์คลิปเสร็จแล้ว เอาป้อมเลย เอาป้อมเลย เอาป้อม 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 ไปแล้ว โอ้โห โดนจับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอา เอา เอาป้อมเลยเพื่อน เอาป้อม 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 เอาป้อมเลย เอาป้อม เหมือนผมคุยคนเดียวอะ เพราะผมไม่ได้เปิดไมค์ โอ้โห จบได้นะ จบเลย เดี๋ยว ผมเกิดตานี้ได้จบแน่ๆครับ ชนะแน่นอนตานี้ยังไงก็ชนะ ของผมยังไม่เต็มมะเนี่ย ไปแล้ว กำลังไปเพื่อนรอก่อน เอ้ย เคลียร์คลิป เคลียร์คลิป ปึ๊บ ยังไง เอ้า ไปเอาดาร์กกันแล้วกัน เออ แปลกละ ไม่ได้แล้ว แม่ง สลิมอยู่ตรงนี้อีก ไปได้ยัง ไป ไปเถอะ ไป อยู่ไหมเนี่ย โอเค ไม่อยู่แล้ว ขออนุญาตเอา คอตแล้วกัน เอ้ย เอาดาร์กแล้วกัน เรียบร้อย โห กดเลย รีบเกินเพื่อน โอ้ my god เอ้ย อื้อหือ สลิมเว้ย ฮะ ตัวฟรีอีกแล้ว ไหนวะ ไปไหนแล้วล่ะ ต้องการ คุณต้องการอะไรจากผม อะไร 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 ทำไม มันยังไง สะใจไหม เพลงนี้ ตัวดีมาก โอ้โห ตาย เฮ้ย เอาป้อม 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 ป้อม โอเค ชนะแล้ว คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละ เออ เล่นเพื่อความบันเทิงนะครับ คือ ไม่มีคลิปจะลงแล้ว เออ งั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ